คือคนประเภทนี้เนี่ย ลุงกับป้าก็ ไม่เอามาอยู่ข้างตัวแน่นอน <laughs> คือป้าที่100%เลยนะ แต่ลุงเนี่ยจะ100%หรือเปล่า แต่ก็คงจะเห็น ตัวอย่าง จากค่อยบอกจะแล้ว ถ้าลุงยังคิดที่จะเอามา เป็นที่ปรึกษาอยู่หรือว่าเป็นที่ อะไรอ่ะเป็นที่คุยที่อะไรประมาณเนี้ยลุงก็คงต้องคิดให้เยอะหน่อย คือคนประเภทนี้เนี่ย ลุงกับป้าก็ ไม่เอามาอยู่ข้างตัวแน่นอน คือคนประเภทนี้เนี่ย ลุงกับป้าก็ ไม่เอามาอยู่ข้างตัวแน่นอน
อับปีสิ้นดี แบบนี้ให้เรียกว่า จังไรตัวพ่อ What ไม่พอ เพราะวันวันเห็นนั่งขอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจไอ้หน้าหมี
คือคนประเภทนี้เนี่ย
รายได้มึงเยอะกว่ารัฐมนตรี
ลุงกับป้าก็ ไม่เอามาอยู่ข้างตัวแน่นอน
สึกบอกไม่มี ไอ้บักภาค
น้ำตาแตก
แต่ป้าของหน้า
น้ำตาแตกก็คืออย่างนี้ก็คือ ผมกับป้าเนี่ยนะครับสู้กันมาเยอะ แล้วก็ โอ้ยพูดไม่ออกนะครับก็มันก็ดีใจ แล้วก็ เราลำบากมาด้วยกัน เราสู้มาด้วยกัน แล้วก็ กอดคอร้องไห้มาด้วยกัน นะครับ โอ้ย
ค่อยบอกเจ้าแล้วเจอ ก็มันถ้าป้ามองนะถ้าป้ามอง ก็คือความ จริงใจต่อกันเนี่ย ของลุงเนี่ยมันจะมีมากกว่า ที่นา ใช่ไหมที่ลุงเล่าให้หลายคนฟังนะ แต่ไม่มีคลิปเสียงคนไหนเอาออก มันแสดงให้เห็นว่า สองอันเนี้ย เปรียบเทียบให้ฟัง คือมันแตกต่างกันนะทุกคน ลุงว่าโชคดีที่ เล่าให้คนที่ ไว้ใจ แล้วก็จริงใจฟัง โดยไม่มีการแทงข้างหลัง แต่ ส่วนพี่ทีเขาบอกเจ้าแล้วเล่าให้คนที่คิดว่าไว้ใจฟังทุกๆอย่าง ว่าจะไม่โดนแทงข้างหลัง สำหรับในแนวคิดของป้าที่ป้าคิดรวมๆไปนะป้าไม่ได้รู้ว่าใครพูดอะไรหรอกแต่ป้าคิดรวบรวม กับการที่เราจะเชื่อใจใครเนี่ย ถ้ามันมีแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ครั้งสองก็ไม่มี แล้วเราที่เป็นคนดูเนี่ย เราที่เป็นคนดู เราก็จะเห็นได้ว่า คนที่แทงข้างหลังเพื่อน แบบนี้เนี่ย ไม่ควรที่จะเอามาอยู่รอบๆตัว นี่ 100% เลย ไม่ควรจะเอามาอยู่ใกล้ๆตัว มันดูความหมายไม่ยากเลย ขนาดคนที่ เขาไว้ใจ หนุนให้มีช่อง หนุนให้มีตัวตนขึ้นมายัง อัดเสียง แล้วก็ไปแทงข้างหลังเขาได้ แบบ หน้าตาเฉย แบบไม่สนอะไร ก็ถือว่า พี่ทีถือว่าโชคร้ายแล้วกัน ไว้ใจคนผิด ป้าก็จะดูเป็นตัวอย่างเหมือนกัน นะจริงๆป้าเจอก็หลายๆเคส คือคนประเภทนี้เนี่ย ลุงกับป้าก็ ไม่เอามาอยู่ข้างตัวแน่นอน <laughs> คือป้าที่ 100% เลยนะ แต่ลุงเนี่ยจะ 100% หรือเปล่า แต่ก็คงจะเห็น ตัวอย่างจากค่อยบอกจะแล้ว ถ้าลุงยังคิดที่จะเอามาเป็นที่ปรึกษาอยู่หรือว่าเป็นที่อะไรอ่ะเป็นที่คุยที่อะไรประมาณเนี้ยลุงก็คงต้องคิดให้เยอะหน่อย เพราะว่ากรณีศึกษาเขาเรียกกรณีศึกษาของพี่ทีนี่มันชัดเจนมาก คือคนประเภทนี้เนี่ย ลุงกับป้าก็ ไม่เอามาอยู่ข้างตัวแน่นอน คือคนประเภทนี้เนี่ยลุงกับป้าก็ไม่เอามาอยู่ข้างตัวแน่นอน
<laughs>
คือคนประเภทนี้เนี่ย ลุงกับป้าก็ ไม่เอามาอยู่ข้างตัวแน่นอน คือคนประเภทนี้เนี่ย ลุงกับป้าก็ ไม่เอามาอยู่ข้างตัวแน่นอน